ต้มจืดผักออร์แกนิคครับ วันนี้ก็มาเก็บผักนะครับ เก็บผักไปต้มจืดนะครับ เมนูง่ายๆ ที่พวกผมกินกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ เก็บได้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปต้มจืดนะครับ สวยๆเลย ก่อนต้มจืดเราก็ต้องเอามาล้างน้ำก่อนนะครับ ถึงจะไม่ปลูกในดินก็มีฝุ่นนะครับ ก็เอามาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปต้มนะครับ จุดไฟแล้วก็เอาหม้อที่ใส่น้ำเปล่านะครับ มาตั้งไฟไว้ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนที่ใส่ผักลืมกดบันทึกวิดีโอนะครับ ก็เลยมาถ่ายตอนที่คนแล้วนะครับ ตอนนี้ต้มจืดก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไฟแล้ว วันนี้กินกับลูกชิ้นทอดนะครับ ง่ายๆเลย ใส่น้ำมัน ใส่ลูกชิ้นลงไปทอดนะครับ อร่อยแน่นอน ลูกชิ้นก็สุกแล้วนะครับ ตักขึ้นมา หน้าตาน่ากินจริงๆเลยครับเพื่อนๆ มีฮอทดอกด้วยนะครับ ฮอทดอกก็กินกับต้มจืดอร่อยมากๆเลย สีสวยแล้วนะครับ สุกแล้วก็กำลังจะตักขึ้นนะครับ ตักขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้มจืดกินกับลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอกอร่อยสุดๆเลย ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ มากินกันเลย มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยสุดๆเลยนะครับ ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วนะครับ